ข้าวคั่วทำยังไงให้หอมนำไปทำเมนูต่างๆก็อร่อยวันนี้พ่อครัว ตัวผอมจะมาแชร์เคล็ดลับให้ครับก่อนไปดูเคล็ดลับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อครัว ตัวผอมด้วยนะครับวัตถุดิบก็จะมีข้าวเหนียวข่าแก่ตะไคร้และใบมะกรูดตะไคร้นำมาซอยบางๆ สองถึงสาม ต้นเอาเฉพาะต้นอ่อนๆนะครับข่าแก่ซอยบางๆเช่นกันย้ำว่าต้องบางๆที่สุดนะครับสำหรับข่าอ่อนใช้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ข่าแก่จะหอมกว่าเตรียมข่าตะไคร้และใบมะกรูดพร้อมแล้วนำไปคั่วกันสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นเตาฟืนใครไม่สะดวกก็ใช้เป็นเตาแก๊สได้เลยตั้งกระทะนำข้าวเหนียวข่าตะไคร้นำมาคั่วให้เหลืองทองค่อยๆคั่วไฟอ่อนๆใครใช้เตาแก๊สไม่มีปัญหาเปิดไฟอ่อนได้เลยส่วนใครใช้เตาฟืนก็คอยคุมไฟด้วยนะครับคั่วไปสักพักข้าวเหนียวเริ่มมีความเหลืองทองข่าและตะไคร้เริ่มกรอบนำใบมะกรูดไปคั่วต่อได้เลยนี่แหละครับเหตุผลที่ให้ซอยข่าและตะไคร้บางๆเวลาคั่วทุกอย่างจะสุกและกรอบไปพร้อมๆกันส่วนข่าที่ไม่ให้ใช้ข่าอ่อนเพราะว่าข่าอ่อนจะมีความชื้นเยอะเวลานำมาคั่วบางทีกรอบบ้างไม่กรอบบ้างและมีความหอมที่น้อยกว่าสมุนไพรเริ่มกรอบข้าวเหลืองตามความต้องการยกกระทะนำมาพักไว้ให้เย็นตัวลงนำมาปั่นหรือโขลกตามสะดวกได้เลยแค่นี้พี่ๆก็จะได้ข้าวคั่วสมุนไพรหอมๆนำไปทำเมนูต่างๆเพิ่มความหอมให้เมนูนั้นๆแน่นอนพ่อครัวรับประกันลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับบ๊ายบาย